สวัสดีครับผมจาตินจากช่อง KT'Topwater นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาตกปลากันที่ ปากน้ำปราณบุรีนะครับ ครับก็เมื่อคืนเราก็ผูกเปนอนนะครับ กันที่ วนอุทยานปราณบุรีนะครับ ก็ อากาศดีนะครับบรรยากาศดีเช้าๆ ตอนนี้น้ำลงครับกำลังขึ้นดูแห้งเลย นี่ครับ เล่นอาจีกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปที่หมายกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ นี่ครับหมายเราตรงนี้ ครับก็เดี๋ยวประกอบอุปกรณ์ก่อนครับยังไม่ได้ต่อสายเลย เดี๋ยวต่อสายสักครู่นะครับ อ่านะครับก็ นะวันนี้เราก็มาเล่นอาจิกันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นรอก ของ Daiwa นะครับ Luvias นะครับ เบอร์สองศูนย์ศูนย์สี่นะครับ แล้วก็คันเป็นคันของ Majorcraft นะครับ ตัวนี้ งานอาจิโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเหยื่ออาจินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ หัวจิกกับ หนอนยางนะครับ หัวจิก หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับ หนอนยาง จะอยู่ที่ สี่ถึงหก เซนครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า จะได้ตัวหรือเปล่า โดนแล้ว มาแล้ว ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ นี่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  สีกุลตัวแรก อ่า นี่ครับ สีกุลตัวแรกครับผม เดี๋ยวเราคัดไซส์ก่อนอันนี้ตัวเล็กไปหน่อย ไซส์ทอดกรอบ ปล่อยนะครับปล่อย ไปไปไปหาต่อหาต่อ อุ้ย โดนอะไรไม่รู้ครับวิ่งออกยาวเลย เฮ้ย โอ้ยสีกุลสวยๆครับ มาแล้ว นี่เลยที่ต้องการ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ นี่เลยครับ มาแล้วครับสีกุล สวยสวยสวย นี่เลยครับอื ตามหาอยู่ทั้งวัน
หลังจากที่ผมยืนตีอาจิไปได้สักพักนะครับ รู้สึกว่าปลาเริ่มห่างตัวออกไปนะครับ จังหวะนั้นนะครับก็หันไปเห็นนะครับว่ามีฝูงนะครับปลา เข้ามานะครับจำนวนหนึ่งนะครับจึงได้เปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อผิวน้ำนะครับ
เดี๋ยวลอง เป็นเพนซิลนะครับ ประมาณสักสี่ห้าเซน เฮ้ย โดนครับ อุ้ย เอ้ยเย้ย ไม่รู้เหมือนกันเลยโอ้ยวิ่ง เฮ้ย มีไฟนะพี่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ ปลาทาป้อน โอ้โดดโดดโดด ปลาทาป้อนพี่ โอ้ใสสวยด้วยครับ โอ้ โหเสียเข้าหินจัง ร้อยครับ ยังยัง โอ้ยแรงเยอะจริง แรงเยอะจริง นี่ครับ โดนครับ อุ้ย อุ้ย โดนชนมือด้วย เรียบร้อย อือหือ เฮ้ยเฮ้ย ขาด โอ้
A few moments later.
เฮ้ย ได้ครับ เรียบร้อย โอ้โห โอ้ โอ้ โหฟันคมปากคมนี่หว่า ตัวนี้มันไม่รอดแล้วนะ เอ้ย เฮ้ย โอ้ โห ปากก็คม gripper ก็ไม่มี โอ้เอาขึ้นมาได้ปลาทาปอนนะครับ โอ้ไซส์นี้ คัน weight นี้บอกเลยทุลักทุเลสุดๆขาดอีกขึ้นมาดูดิ เหยื่อขาดนะลงไปซอกหิน ดีนะยังเอาขึ้นมาได้โอ้โห เหนื่อยเลยหอบเลย มุดไปเอาปลา เรียบร้อยครับตัวนี้ก็ปล่อยไม่ได้นะครับก็ดูน่าจะตายแล้วล่ะเพราะว่ามันลงมาในซอกหินนะครับดูสภาพ เราก็ไปประกอบอาหารนะครับ สุดยอด
หลังจากที่เราได้ปลามานะครับ เราก็นำมาประกอบอาหารนะครับ สไตล์ชาวแคมป์นะครับ ก็นำมาเผานะครับ เนื้อของปลาทาป้อนนะครับ ก็มีรสชาติที่ค่อนข้างหวานนะครับ อ่า แต่ก้างจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ต้องระวัง ส่วนปลาสีกุลนะครับ ที่เราได้มานะครับ เราก็ นำมาทำการแล่นะครับ เป็นซาชิมินะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะครับ
นี่ครับ ปลาสีกุล ซาซิมิ อืม มันก็หวานหวานกรึบกรึบ
อืม น่าจะเป็นไงวะ
เป็นไง
ไม่เคยกินอ่ะ
ทำไมทำหน้างั้นนะเป็นไง
ไม่รู้
ไหนลองดิ
ไม่รู้เลย
ก็จบแล้วนะครับสำหรับทริปกางเต็นท์ตกปลาที่ วนอุทยานปราณบุรี นะครับก็ฝาก กด Subscribe กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ